ดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
ไปแล้วค่ะ
หนูมาอยู่ที่ไหนคะลูก
หนูมาที่สองค่ะ
สวนสวนสัตว์เปิดเขาเขียว หนูพร้อมจะไปเที่ยวหรือยังคะ
ค่ะ มาไปแล้วค่ะ
พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเย่เย่หน่อยเร็ว
เย้
เย่ วันนี้นะครับมาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ พาน้องณดามาดูสัตว์นะครับผม สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรีนะครับ
แม่ออกมาทำไมล่ะ
โอเค มาถ่ายรูปกับแม่ไง โอเค แล้วเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะ โอเค โอเค ไปไปไปครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่
อยู่ที่ไหน
ข้างในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ที่ไหนคะนาดาบอกหน่อย
ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้คือเขาเขียวนะคะ
ที่ไหนเอ่ยบอกเลย
นี่นะดานี่ดู
ที่นี่ค่ะ
ข้างหลังนะครับข้างหลังก็จะเป็นนกกระเรียนนะครับ นกฟลามิงโกนะครับผม
ป้าแบะแบะแบะ
พี่ดินสนุกไหมพี่ดิน โอ้โห พี่ดินปวดท้อง เสียดายจัง โอเค เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะไปดูอะไรครับ เราจะไปดูนก
นก
เพนกวิน แล้วก็จะได้ขึ้นรถราง
เสียงดังเกินไปอ่ะ
มาไม่เสียงดังเกินไปหรอกลูกนี่ดูนกข้างหลัง นกกระเรียนข้างหลังนะครับผม โอเค
เออ
แล้วเดี๋ยวสักพักนะครับ เราจะไปขึ้นรถรางนะครับ รถรางแบบนี้นะครับ รถรางยาวๆแบบนี้นะครับผม โอเค ตรงนี้บรรยากาศวันนี้อากาศกำลังเย็นดีนะครับ ช่วงเช้านะครับผม อ่ะ ทุกคนพร้อมหรือยังพร้อมไปดู
อ่าอ่าถ่ายรูปกล้องฟ้าสวย
พร้อมไปดูนกเพนกวินหรือยังคะ
แม่คะ
โอเค
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว ไปกันเลยดีกว่า ไปกันเลย เย่เย่เย
ค่ะแม่ผม่ ผมผมมันอยู่ในรองเท้าหนูอ่ะ เรา
ตอนนี้น้องกำลังรอรถอยู่ จะขึ้นรถราง โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จอดด้วยจอดด้วยจอดด้วยครับ
วันนี้เราจะไป
ตอนนี้เราก็ไปดูอะไรคะ
ดู ไปดูฮิปโป
โอ้ไปดูฮิปโป เดี๋ยวเราจะไปดูนกเพนกวินกันก่อน ตอนนี้เราก็อยู่บนรถรางนะครับ รถราง
ใช่
บริการของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว พี่ดินไหวไหมลูก
จ้า
ไหวไหมไหวไหม ไหวนะ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวก็ได้ พี่ดินมาบ่อยแล้ว พี่ดินมาตั้งสี่รอบแล้วเนี่ย รอบที่สี่แล้วเนี่ย
โอ้ยจะตก
อันนี้คือ
ขวามือก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของชะนีนะครับ
แล้ว
โอ
ชะนี้ไม่มีหางนะครับ
โหชะนีไม่มีหาง
ก็ เกาะนี้เป็นเต่าจีนนะครับตัวเมียนะครับชะนีมือขาว
นู่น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 อยู่ โอ้ อยู่ตรงนู้น โอเค
ส่วนตรงนี้ก็เป็นชะนีมงกุฎนะครับ
ชะนีมงกุฎเห็นไหมน้องเห็นไหมชะนีไหมคะลูก
ของชะนีเหมือนสำลีถ้าถูกน้ำมากเกินไปอาจจะเพิ่มน้ำหนักให้เขาก็อาจจะจมน้ำตายได้
จากตรงนู้น
แม่เอานี่เสียบหูให้ป้าดีๆหน่อย
เราก็เลยทำเป็นเกาะสี่เกาะมีน้ำล้อมรอบเกาะ
ทางเล่นนะ
เสียบหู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 
ใครเกาะมันเลย กักขังหน่วงเหนี่ยวไม่ต้องไปไหนกันเลย
จะไปดู
โอเค
สาร
นี
ธรรม่ชาติ
โอ้ เห็นไหมลูกเห็นไหมลูก
จะไปดู
นู่นนู่นนู่นชะนี อยู่บนต้นไม้นั่นสีดำๆมาลูก
อะไรนะ
โอ้ ชะนีค่ะชะนี
ไหนอะ
ใช่ชะนี
ตัวนี้ก็เป็นชะนี
ไหนแล้วล่ะ
นี่
เชียมังตัวจะใหญ่กว่าใครเพื่อน
โอ้ โอ้ โอ้อันนี้เหมือนเราเหมารถคันนี้เลยนะครับรถรางคันนี้เลยเพราะว่า ไม่มีคนขึ้นกับเราเลย
พี่เดี๋ยวจะเอ่อพอดีผมหมดรอบแล้วจะขึ้นไปต่อไปต่อคันนี้ได้เลยนะ
โอเคขอบคุณครับโอ้นี่ตอนนี้น้องก็มาอยู่ตรงโซนที่จะ ดูนกเพนกวินแล้วนะครับ
เย้
นี่นี่นี่ดูกล้องเลยโอเคไหม น้องโอเคไหม น้องโอเคไหมตอนนี้น้องดูอะไรอยู่คะ
น้องดูลิงอยู่
เนี่ยตัวอะไร ลิงลิงดีนไหมไม่ใช่ลิงดีนไม่ใช่ลิงดีนเนี่ยโอ้นี่
มังกี้
monkey โอเคลิง monkey เดี๋ยวเราจะไปดูพาเลทนกเพนกวินกันเนาะ
ว้า
พร้อมหรือยัง
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์น้องพร้อมไหมคะเอาไปแล้วโอเค
ไหมคะ เห็นไหมมีตัวอะไรบ้าง
โอเค
จะต้องไปดูนกเพนกวินกันก่อน
ดูเต่านะครับน้อง นาดากำลังดูเต่าอยู่นะครับและตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงโซนที่เรียกว่า ลานพาเลทเพนกวินนะครับ
ใช่ค่ะ
ลานพาเลทเพนกวินเดี๋ยวเราจะรอดูนกเพนกวินออกมาเดินพากัน
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะครับก็เป็นโซนที่เรียกว่าเป็นโซนของตัวอะไรคะ คาบีอะไรคะ
คาบี
คาบีบาร่าเห็นไหมมันกำลังกินมันกำลังกิน หญ้าอยู่นอนสบายใจเลยนะครับตัวคาบิบาร่านะครับผม นี่อีกตัวหนึ่งนอนกันอยู่ข้างบนนะครับ เออ ตอนนี้เพนกวินมันยังไม่มาเดี๋ยวเราจะไปดูฮิปโปกันก่อนเนาะไปดูฮิปโปกันก่อนโอ้แล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ในกรง
ใช่
ในกรงของอนาคอนดา เห็นไหมเห็นไหมลูกนี่อนาคอนดาอยู่ข้างในน้องกลัวไหมคะลูก
กลัวมาก
กลัวมากเลยโอ้ไม่ต้องทำอะไรของมันลูกโอ้
ป้าก็มาถ่ายตรงเนี้ยป้าถ่ายตรงเนี้ย
เป็นยังไงครับพี่ดินไหนดู ดู นี่คือ
แต่มันไม่ขยับ
อนาคอนดานะครับของแท้เลยโอ้ยตัวใหญ่มาก มันกินอิ่มแล้วนะครับยังไม่ตายเนาะ
ไดโนเสาร์กันก่อน
ไป
วิ่งเร็ว
โอ้
แม่ขอถ่ายด้วยน้องดีนมา
ตรงนี้เป็น กรงของนก
ดีนมา
นกแก้วมาคอนะครับนกแก้วมาคอจะอยู่ข้างบนสูงๆเลย
นาดาดูนู่น
นาดาเห็นไหมนู่นนู่นอยู่ข้างบนนู่น
อะไรเหรอคะ
นกแก้วมาคอนกแก้วมาคอนู่นตัวสวยๆลูกเห็นไหมคะนู่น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 ข้างบนนู้นข้างบนนู้น
แก้วค่ะ
แม่ชี้ให้น้องดูหน่อยสิ
นู่นค่ะนู่นพี่ดีนเห็นเปล่า
นู่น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 ตรงนู้น นู่นตรงนู้นลูกนู่นตัวสีสีน้ำเงินนะลูกนู่นนู่นนู่น
นู่นนาดาทางนู้น ทางนู้น ทางนู้นนู่นข้างบนข้างบนมุมนู่น
นู่นนู่นนู่นข้างบนข้างบน
ข้างบนเหรอ
นู่นดูตามนิ้วแม่นาดาดูตามนิ้วแม่
นู่นดูดูมุมนู้น ไม่ใช่
ตรงนี้เหรอ
แม่ก็มา
นู่นน่ะ
นู่น นู่นเห็นไหมนะ ข้างบนน่ะข้างบนนู่นน่ะ
เย้
นู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม
ไปดูตู้อื่น
ตัวสีน้ำเงินน่ะเห็นไหม
ใช่
โอเค
อีกอันหนึ่งด้วย อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูฮิปโปก่อนแป๊บเดียว พี่ดินดูฮิปโปก่อน
เราต้องไปซื้อเค้กกันก่อน เดี๋ยวเราไปซื้อเค้กก่อน หนูต้องไปซื้อเค้กของหนู หนูหนูหนู ไปซื้อ กัน ฮิปโปอย่างนี้อ่ะ
โอ้เสียงลิงกับชะนี ไม่ไม่เสียงจริงๆลูก
ฮิปโปชื่อฮิปโป ฮิปโปฮิปโป
เห็นไหมเห็นฮิปโปไหมลูก
เห็น
นู่นอยู่นู่น
ไหน
นู่นอยู่ตรงสระตรงรั้วนู่น มันต้องเดินลงไป
โอ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวค่อยมา อุ้ยมีเป็ดด้วยเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปด้วยยีราฟก็อยู่ตรงนี้แหละยีราฟอ่ะ
อืม
ฮิปโปตัวนี้
มันยังไม่เห็นหรอก
อืม
โปโปเตมัส
ครับตรงนี้ก็เป็นโซนของ
น้องนาดา
ฮิปโปโปเตมัส
อะไรคะ
นี่ตัวอะไรคะลูก มันคือตัวอะไรคะ มันคือฮิปโปโปเตมัส เออ โอ้โหอยู่ข้างล่างนู่นเดี๋ยวมันมันมันหลบอยู่มันลงไปกินอาหารอยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวเราจะ ค่อยลงไปดูมันอีกทีหนึ่ง
ลงฮิปโปแต่มีเป็ด
อืม